She's got a smile that it seems to me reminds me of childhood
ครับสวัสดีครับ
memories.
ต่อครับ ตั้งแต่ขึ้นมัธยมมามันก็มีต่อดี ลองไปดูในการ์ดเชิญนะครับ ลองดูชื่อแม่ผมก่อนแล้วกันครับ เป็นคน เงียบๆ
You can't touch this. You can't
ไม่ค่อยคุยกับใครถ้าไม่รู้จัก
You can't touch this.
สวัสดีค่ะ ชื่อ Meaw ซังค่ะ เป็นคนร่าเริงค่ะ คุยง่าย
เจอที่ร้านอาหารครับ พอดีไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็แล้วเพื่อนก็ก็นัดนัดเข้ามาเจอ
เจอกันที่ร้านอาหารติดลมค่ะ
เจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าน้องเขาก็ friendly ดีครับ เป็นคนที่ มนุษยสัมพันธ์ดีมากอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีครับ
คือเขาอะไปเที่ยวกับเพื่อนเขาอยู่แล้ว เขานัดกัน ส่วนเราก็นัดกับเพื่อนเราไปกินข้าว แล้วเผอิญว่ามันเป็นร้านเดียวกันพอดี โต๊ะก็เหลืออยู่แค่โต๊ะที่เขานั่งอะอยู่แค่โต๊ะเดียวที่ว่าง เราก็เลยไปขอนั่งด้วยกับเขา เจอครั้งแรกเขาก็ไม่ค่อยพูดอะค่ะ ก็คุยถามคำตอบคำ เราก็ยังว่าแล้วว่าเขาหยิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
จนบางคนก็ว่าผมหยิ่งนะ
ก็เป็นคนขี้เก๊ก แต่ว่าพอคุยไปคุยมาถ้าเขาสนิทเงี้ย เขาก็จะคุยด้วย ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เจอครั้งแรกไม่ได้อยู่ในสเปค หรือไม่ได้มีอาการที่เรารู้สึกว่าเราชอบเขาเลย แต่ว่า เพราะว่าเขาเป็นคนประหลาดประหลาดด้วยค่ะ มันก็เลยแบบว่าติดอยู่ในในความทรงจำว่าผู้ชายคนนี้ เจอผู้หญิงแต่ไม่พูดไม่คุย ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่เราอะคุยกับเขามากกว่า เพราะเขาเขิน พวกเราเลยแบบว่า แกล้งเขาลุมกันคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าน้องเขาก็น่ารักดีน่าจะมีแฟนอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ หลังจากวันนั้น ก็ได้เจอกันอีกสองสองสามครั้งนะครับ ก็คุยกันมาเรื่อยๆ
ก็ไม่นะคะไม่เฉยๆก็คุยกันทาง Facebook บ้างแล้วก็ ส่งข้อความคุยกันบ้างโทรกันก็นานๆครั้งค่ะ ส่วนมากก็จะเจอกันมากกว่า นานๆที
เขาเป็นคนที่เอาใจใส่เราดีนะครับดีนะ ก็ ดูแลทุกอย่างครับ
ประทับใจพี่ต่อตรงไหน ความประทับใจมันก็เหมือนมันบอกไม่ได้นะคะมันก็แบบ มันก็หลายๆอย่างแต่ว่าภาพรวมแล้วก็คือว่า คือเราก็คิดว่าเราอะรู้สึกดีกับเขาค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับกับ สิ่งที่เขาทำให้ให้ผมมา แล้วก็ อยากบอกเขาว่า ก็รักเขามากครับ
ก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันจนถึงวันนี้ที่เขามาดูแลเรามาโดยตลอด ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ต่อไปนี้ก็คือจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอ
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาง ไปจากใจ ก็เพราะ เธอ คือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง ให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน จะมี แต่ เธอ เธอคือลม หายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาง ไปจากใจ ก็เพราะ เธอ คือ ลม หายใจ เธอคือทุกสิ่ง ให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉัน จะมี แต่ เธอ